สวัสดีครับ มาพบกับครูแว่น Tec40dive นะครับ รายการเพื่อคนดำน้ำนี่ เราทำรายการนี้มา EP ที่ 3 นะครับ 3 ปะวะ น่าจะใช่โอเค ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งใจทำรายการนี้เพื่อให้มันสนุกนะครับ สาระดีๆ เพื่อคนดำน้ำวันนี้ เรามาคุยกันเรื่องของ SMB บ้างดีกว่า SMB มันคืออะไรวะ เราเคยเห็นเวลาเราไปออกทริปออกได้เริ่มไปเรียนเราจะเห็นไอ้ลูกๆลูกโป่งนี่แหละ เอาคำย่อก่อน S สิงคโปร์นะครับ M มาเลเซีย B บางกอก SMB เขาเรียกว่า Safety Marker Buoy แปลตามตัวเลยครับ Safety ก็แปลว่าปลอดภัยใช่ไหม Marker ก็คืออุปกรณ์ mark จุด buoy คือมันลอย เวลาใช้ เราจะเห็นว่าเวลานักดำน้ำขึ้นที่จุดไหนจุดไหนเนี่ย dive lead ก็จะเป็นคนยิงไอ้ลูกนี้ขึ้นมาแหละครับ ปุ้งปุ้งปุ้ง เพื่อบอกว่า ตรงนั้นน่ะ มีคนกำลังจะขึ้นนะครับ ไม่ว่าเขาจะยิงตอนทำ safety stop หรือกำลังจะทำ safety stop เสร็จแล้วค่อยยิง วัตถุประสงค์เลยเพื่อสื่อสารกับคนข้างบน สื่อสารกับเรือว่า เฮ้ย กูกำลังจะขึ้นนะ ดูตรงนี้ด้วยนะเว้ย แล้วไงต่อ เจ็ตสกีก็มาครับ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย เขาก็บอกอยู่ เห็นประจำอะเห็นประจำ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะ เขาก็บอกอยู่ข้างล่างมีนักดำน้ำอยู่ เขาจะเขียนไว้เลยว่า diver below อ่านไม่ออกไงวะ แล้วจะขับเข้าไปทำไมในเจ็ตสกีตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องขับไปก็ได้มั้ง แล้วไปวนรอบทุ่นด้วยนะ ชิบหาย น่ากลัวนะครับ ก่อนจะขึ้นให้ดูข้างบนด้วยนะ ไม่ใช่ดูเพื่อนอย่างเดียวหรือดูข้างล่าง ดูข้างบนด้วยว่า มันมีอะไรขวางหัวเราอยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แต่ถ้าเราไปดำกลางทะเลไกลๆลึกๆไปซีมิลัน ไป กระบี่อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีเรือพวกนี้ครับ หรือถ้าไปจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะๆก็ระวังพันกันนะครับ เวลายิงขึ้นไประวังมันจะพันกัน อย่าไปยิงใกล้กันเกินนะ เอาห่างกันสัก 5 เมตรก็ได้ครับ เผื่อบางทีคลื่นมันพาหากัน แล้วเรายังขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ย กลัวมันจะไปพันกันครับ ทีนี้กลับมาที่ SMB ตอนเรียน Open เนี่ย เอาตัวรอดให้ได้ก่อน ไม่ต้องซื้อครับ ยังไม่ต้องซื้อต้องหากัน แต่จะซื้อจะหากันก็ตอนเรียน Advanced แหละครับผม พอไป Advanced เนี่ยคือคุณก็จะไปเก็บประสบการณ์ใช่ไหมครูก็จะสอน นะครับ บางท่านก็จะการสอนการปล่อย SMB นะครับ ก็เป็นทักษะหนึ่งซึ่งคุณต้องใช้เป็น ต้องเป็นเลยแหละ แล้วต้องมีติดตัวด้วยหลังจากจบ Open ไปแล้วไม่รู้ล่ะ ต้องไปหาซื้อมานะครับ แล้วก็จะสอนการปล่อย SMB อย่างถูกต้อง ทีนี้ปัญหาอย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าทำงานกับเชือกคุณต้องมีมีดสำคัญมากนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณซื้อตัวนี้ไป คุณจำเป็นจะต้องมีคมตัดไม่ว่ามีดหรือกรรไกรติดตัวเสมอจำคำไว้เลยนะ ต้องมีไม่มีไม่ได้ อันตรายมากนะครับ เกิดมันพันแข้งพันขามา คุณก็ต้องหยิบใช้ให้เป็นด้วยนะ ไม่ใช่มีไว้โกโก้ ต้องใช้ทักษะพวกนี้ไม่ได้เป็นในวันเดียว ไม่ได้เป็นข้ามคืน ต้องใช้เวลากว่าจะทำได้ นะครับ วันนี้ผมก็หยิบมาให้ดู เป็นผลิตภัณฑ์ของ Deep Blue นะครับ รุ่นของ Safety Balloon ตัวสีส้มๆ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุด ขายดีที่สุด เหมาะสำหรับนักดำน้ำที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะไปออกทริปไปอะไรเนี่ย เพราะว่า 1 ไม่แพง มันเป็นยางนะคุณ เป็น rubber นะครับ ไซส์ 17 คูณ 180 เซนนี่คือวัดจากหัวถึงท้ายสุดเลยนะ 180 เนี่ย แต่ถ้าวัดถึงที่ใช้งานก็คือแค่ 160 เซนติเมตรที่อัดลมเต็มที่แล้วโผล่ขึ้นไปพ้นผิวน้ำประมาณนั้น เมตร60โผล่ขึ้นผิวน้ำจริงก็ประมาณเมตร50มองระยะไกลสังเกตได้ครับ และสีเป็นสีส้มสังเกตได้ง่ายตัดกับสีธรรมชาติที่เป็นสีเขียวและน้ำทะเลสีฟ้า เขาเลยทำสีส้มขึ้นมาไง เขาไม่ทำลายพรางคุณ <laughs> เขาต้องการให้เห็น จริงๆอยากได้ลายพรางนะ มันก็เท่ดีเหมือนกัน สีส้ม สีชมพู สีเหลือง สีที่มันไม่กลืนกับธรรมชาติครับ เพื่อการสังเกตได้ง่าย เรือก็จะได้เก็บได้ง่าย ดิงกี้เก็บง่ายครับผม PVC 0.25 มิลลิเมตรนะ เวลาใช้ก็อัดลมเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะสอนคุณเองว่ามันใช้การยังไงนะครับ วันนี้ผมคง แนะนำได้แค่วิธีการม้วนเก็บ เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปครับ ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับ เพราะว่าอยู่บนบกเนาะ ถ้าอยู่ในน้ำก็ ทำได้ แล้วก็ในซองมันก็จะมีเป็นกระเป๋าใส่ safety balloon ครับ จริงๆ 2 ชิ้นนี้ขายแยกกัน นะครับ safety balloon ก็ราคาหนึ่งกระเป๋าก็ราคาหนึ่งซื้อรวมกันก็เอามารวมกันนะครับ Safety Balloon with Bag ก็ใส่กระเป๋าเนี่ยก็จะมีที่ล็อกเป็น Velcro เนาะติดแป๊บแขวกอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตาที่เขียนว่าเป็นธงดำน้ำสีแดงคาดขาวนะครับ แล้วก็มีตัวห้อยหลายจุด ด้านหลังก็จะมีเป็นช่องใส่ belt คุณจะเอาไปเสียบไว้ตรงไหนก็ได้จะประกอบเป็น BC ตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณหยิบใช้สะดวก นะอุปกรณ์พวกนี้เอาไว้ ใช้งานตอนที่คุณต้องการ จะขึ้นหรือต้องการจะสื่อสารว่าเฮ้ยเราจะขึ้นแล้วนะหรือเพื่อการฉุกเฉินหลงอย่างเงี้ยยิงขึ้นมาเลยตู้มเพื่อนหาเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองอะไรเงี้ย ก็ไป วันนี้เราเอารุ่นนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปรุ่นอื่นนะครับรุ่นที่บางทีมีรุ่นแยกรุ่นที่เป็นไนลอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เราเอาตัว basic นี้ก่อน นะครับ แกะออกมาก็ตามในรูปฮะผมพากไปเรื่อยนะรูปก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นมันก็จะมีเป็นบอลลูนออกมานะครับแล้วก็จะมีเชือกมาให้เชือกเนี่ยจะมีความยาวประมาณ5เมตรเอาไว้ทำ safety stop safety stop เราทำ5เมตร3นาทีเนาะเพื่อการระบายไนโตรเจน หลังจากเราดำน้ำเสร็จนะครับขึ้นไปก็พักใดก็จะสดชื่นมากยิ่งขึ้น นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานในการที่เราจะต้องทำ safety stop ก่อนจะขึ้นละเพื่อเตรียมตัวอะไรให้พร้อมนะครับสำรวจอะไร เพื่อให้ร่างกายระบายไนโตรเจนออกนะ ทั้งชุดที่เอามาเนี่ยถามว่าใช้ได้เลยไหมคำตอบก็คือ ก็ใช้ได้ฮะถ้าอยากจะใช้ แต่ถ้าอยากจะใช้เลยนะ หาอะไรถ่วงสักนิดนึง นะครับหาอะไรถ่วงสักนิดนึงเอาแบบเต็มที่แล้วไม่อยากซื้ออะไรเพิ่มนะเอาไอ้ถุงที่ใส่มันถ่วง แต่ไม่ค่อยดีครับมันไม่เหมาะ สิ่งที่เหมาะผมแนะนำแล้วก็ขายได้ดีก็คือ Snap Link Stainless ครับ ไซส์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 มิลลิเมตรตัวนี้ นะถ้าสนใจก็ซื้อเพิ่มไปได้นะครับก็จะไปผูกไว้ตรงนี้ ที่ท้ายมันแล้วก็เวลาเราปล่อย SMB ขึ้นไปมันก็จะเป็นน้ำหนักปริมาณหนึ่งในการที่จะถ่วงมันไว้นะครับมันจะตึงตรงมาเป็นเส้นสวย แล้วค่อยๆเก็บมันก็จะไม่พันกันครับค่อยๆพันรอบไอ้ตัวสแตนเลสเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ค่อยขึ้นไปเก็บข้างบนนะครับอย่างที่บอกมันจะเป็นทักษะที่คุณจะต้องทำไม่ใช่ไปเวอร์ๆกลางทะเลเนี่ยโอ้โหไอ้นั่นก็ยุ่งอากาศก็น้อยเพื่อนก็หายชิบหายแล้วดีคอมจะติดแล้วตายเลยหลายอย่างเลยนะ ก็ซื้อตัวนี้ไปถ่วงได้เลยหรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกตะกั่วตกปลาก็ได้ครับง่ายดีตะกั่วก็ได้หรือจะเป็น Snap Link แต่ขอให้มันมีน้ำหนักนิดนึงเป็นตัวอลูมิเนียมไม่ค่อยดีครับมันเบาแต่เราต้องการน้ำหนักนิดนึงก็คือผมก็ใช้เป็นสแตนเลสตัวนี้คือสแตนเลส304นะครับราคาก็จะอยู่ทางด้านล่างนะผมจะลง ราคาเอาไว้ทั้ง3ชิ้นเลยจะมีราคา ซื้อ3ชิ้นเป็นราคาเท่าไหร่ราคาซื้อ2ชิ้นราคา1ชิ้นก็ว่ากันไปครับราคาตามนี้เป็นราคาที่ผมขายได้ แล้วผมก็คงสาธิตวิธีการยิงตอนนี้ไม่ได้นะครับแต่สาธิตวิธีการเก็บให้ก็แล้วกันลองดูครับ อันดับแรกก็ภาพมันจะเบลอๆหน่อยนะนี่ไม่ได้โฟกัสผมจะพับมันครึ่งหนึ่งครับ พับมันให้ได้ครึ่งหนึ่ง ตามผมเลยนะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับ อีกครึ่งหนึ่ง พอไหมไม่พอพับอีก ครึ่งหนึ่ง พับเป็นผ้าไตรเลยอะ แล้วก็ เอาไอ้เชือก ใส่ไว้ตรงกลางครับ แล้วเราก็ม้วน ม้วนม้วนม้วน มันก็จะใส่ลงไปในนั้นได้พอดีครับ นี่ผมใช้วิธีนี้แต่เพื่อนๆจะยังไงก็แล้วแต่นะมันเป็นวิธีใครวิธีมันไม่ผิด ผลลัพธ์คือแค่เอาทุกอย่างยัดเข้าไปในถุงให้ได้ก็แล้วกันบางคนก็ม้วนตั้งแต่ปลายแล้วแต่ฮะแล้วแต่เลย แล้วไม่มีปัญหาผมทำวิธีนี้ผมสะดวกดีนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จกลับมาจากทะเลสิ่งแรกที่ต้องทำคือล้างมันครับเพราะมันจะมีคราบเกลือ เกาะเข้าไปข้างในนะครับถ้าเราไม่ล้างเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกลือมันแห้งมากแข็งตัวกันจนเป็นเม็ดน้ำทะเลแข็งตัวจนเป็นเม็ดไอ้เม็ดเกลือนั่นก็อาจจะไปขูดยางนี้ให้เป็นรอยทำให้มันเสียง่ายครับ โอเคไหม แล้วการที่เราจะ ทำความสะอาดก็ไม่ยากฉีดน้ำล้างเลยครับล้างทั้งข้างนอกข้างในเป่าลมเข้าไป นะครับหรือถ้าให้ดีมีปืนลมก็เป่าไล่น้ำออกมาก็ได้ครับหรือไม่ก็เอาไปตากไว้ในที่ร่มอย่าไปตากกลางแดดมากนะเพื่อนมันโดน UV มากยางโดน UV เยอะมันก็จะเสื่อมเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ เอาไปไว้ตรงที่ร่มก็ได้ครับพอมันเริ่มแห้งๆแล้วเราก็เก็บม้วนๆๆใส่ถุงกลับไปเหมือนเดิม เก็บไว้ในที่ร่มนะฮะไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นไม่ต้องอะไรหรอกเก็บวางๆไว้อย่าให้หนูมันกัดกันแล้วกัน วางๆเอาไว้ นะครับแล้วก็หัดเอามาใช้งานบ่อยๆอุปกรณ์ดำน้ำถ้าไม่ใช้ดำน้ำก็เอามาแช่น้ำบ่อยๆฮะเพื่อไม่ให้มันแห้งเนาะ พอมันแห้งแล้วมันก็อาจจะชำรุดได้เร็ว เท่านั้นเองนะครับ ปัญหาต่อมาก็คือไอ้อุปกรณ์ชิ้นเนี้ยบนเรือมันก็มีเยอะแยะเหมือนกันเลยเขียนชื่อครับ แนะนำให้เขียนชื่อไม่ต้องสนใจใดๆเลยไม่ต้องกลัวมันเลอะอุ้ยเดี๋ยวมันเลอะเขียนชื่อฮะมันเลอะเลอะกับหายเอาอะไร ยอมหายพี่โอเคแล้วแต่เอ้ยเลอะได้พี่ไม่เป็นไรเอาปากกา permanent มาเขียนชื่อจะได้ไม่ทะเลาะไม่เถียงกันทำสัญลักษณ์เอาไว้เพราะว่าของชิ้นนี้มันเป็นของพื้นฐานซึ่งมันก็จะคล้ายๆเหมือนกันบนเรือเนาะ เขาเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง สนใจอยากมีก็ติดต่อมาที่ร้านครับหรือว่าฉุกเฉินเดือดร้อนต้องรีบออกทริปยังไงอยู่ในกรุงเทพก็มีบริการมอเตอร์ไซค์ส่งให้ไม่มีปัญหาครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดส่งมาเช้าเร็วสั่งเช้าหน่อย นะครับส่งแบบด่วนพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วครับสนใจก็ติดต่อเข้ามา SMB วันนี้แค่นี้ครับผม